ผมจะมาขยายเนื้อให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าการเปลี่ยนแปลงของเนื้อโลหะชนิดโลหะทองผสมที่ประกอบด้วยทองแดงกับสังกะสีนั้น ทำให้เราเห็นอะไรบ้างดูร่องรอยของการหลอมโลหะนะฮะพื้นผิวของโลหะที่ต้องใช้กล้องขยายกำลังสูงเพื่อขยายดูว่าพื้นผิวเขาไม่ได้มีความเรียบตึงอย่างที่เราเห็นด้วยตาเปล่านะครับพื้นผิวที่เป็นขรุขระนะครับมีความลึกมีมิตินี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยในการพิจารณาถึง ร่องรอยใช่ไหมของกรรมวิธีในการสร้าง เราจะมาพิจารณาถึง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ คุณจะเห็นว่าพื้นผิวของพระโลหะเนี่ย นะเขาจะมีตะปุ่มตะป่ำนะคล้ายๆผิวมะระซึ่ง ถ้าเราใช้ สิบเอ็กซ์ ก็มองไม่เห็น แต่เมื่อเราใช้ พันเอ็กซ์ แล้วเราจะเห็นว่าร่องรอยการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติแบบนี้เนี่ย นะมันจะเป็นส่วนที่ช่วยให้เรา ศึกษาเรียนรู้ว่าถ้าโลหะเก่า นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรธรรมชาติของกายภาพเขาเกิดอะไรขึ้นบ้าง คือเมื่อเราใช้สมองนะครับเราก็จะต้องค้นหา พระที่เรารู้ว่า วันเดือนปีที่สร้างเอามาเป็นตัวมาตรฐานนะครับเอาเป็นตัวตั้ง แล้วเราก็จึงพิจารณาเปรียบเทียบความเก่าใหม่การเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับคุณลองเอาพระกริ่งรุ่นใหม่นะมาส่องขยายดูพื้นผิวของพระจะเป็นอย่างไร นั่นแหละครับคือบทพิสูจน์ในการเรียนรู้ถึงกายภาพการเปลี่ยนแปลงความเก่าเทคนิคในการผลิตการหลอมโลหะแบบโบราณ สิ่งที่มันทิ้งหลงเหลืออยู่ในองค์พระ ลายเซ็นช่างที่หลงเหลืออยู่นั้น ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราได้พิจารณารอยตามุ้งรากผักชีที่เกิดขึ้น เป็นความตั้งใจหรือเกิดจากการที่เนื้อพระเขาไม่ประสานเป็นเนื้อเดียว อันนี้แหละคือการศึกษาที่ใช้สติปัญญาศึกษาแบบไหนสะสมแบบนั้นเรียนรู้ในสิ่งที่ตาท่านมองเห็น ท่านมองเห็นอย่างไงท่านสามารถจะอธิบายได้